วันนี้หนูจะมาทำอะไร วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
ไป มาชวนอะไรรถ
พวงมาลัยรถ
มาขับรถ
โอ้โห
มาขับรถ
ค่ะ
นี่นี่นี่
ขับรถนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
มันเล่นยังไงอะแพรวา
ขับนี่
นะเดี๋ยวเรามา
ไปกันเลย
ทำการใส่ฐานกันนะ
โอเคค่ะค่ะมีอันเดียวอ่ะ ตรงนั้นอ่ะกระเดะเอ๊ะ
อืม
เอามาเลย
โอ้โห
โอ้ เรียน
อะไรเนี่ยพวงมาลัยเหรอ มันคือตัวอะไรอะ
พวงมาลัยรถ
ตัว
รถเนี่ย
จิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกเหรอ
นั่ง
จิ้งจอก
เราต้องใส่ถ่านก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไขควง
อืม เดี๋ยวเราไปเอาไข่ควงมาไขก่อนนะเดี๋ยวนี้ก่อน
ก่อนอื่นเราต้องไขควงมาไข
ไขควงก่อน
เพื่อที่จะใส่ถ่านเหรอ
ใช่ค่ะ เอาออกเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ออกออกไม่ได้เลยอืมอืมได้ยังเลย ยังไม่ได้เลยอืม
ออกได้ไหม
เอาได้ไหม
อืม
ใส่แล้ว
แล้วเราก็ใส่ถ่าน
ใส่ทาง
อืม
ถ่านอะไรอ่ะ
ออก
ถ่านเอเอเอาใส่ ใส่ฝั่งนี้อื้อหือนี่นี่นี่เอาเอาเอาตูดมันใส่นี่
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่เอาคนละคนละฝั่งเนี่ย
ดิ บอกลุงเนตเขาบอกให้ใส่คนละฝั่ง
อืมอืมอืมไหนมา test ดิ
ไหนแบตแบตมีไหมเหอะ
วู้อะไรเนี่ย อ่า เดี๋ยวใส่นี่คืนก่อน
เดี๋ยวใส่เอง ไปไปเบอร์ไป
เฮ้ย
ไปเบอร์ไป ไป
ติดอ่าน้องไปว่าจะมาติดรถ
ติดรถ
ขับรถกันนะคะ เอาดิ ติดเลย โอเค เอาขับขับ ขับเลยทีนี้ โอ้โห test
โอ้สตาร์ทมีเสียงสตาร์ทด้วย
อือหือ โอ้โหเอาบีบแต่ดิบีบแต่ไม่ใช่ <laughs> ได้ไหมเอาไม่ใช่แล้ว โอ้โหอ่าขับ ขับทั้งวันเลยนะ โอเค อือหือ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อืมแล้วเราก็ไป แล้ว
test เหรอ
แล้วน้องแพรวาจะเล่นไงเนี่ย เล่นอยู่ที่ไหนอะ
เลขบนรถ
หืมนี่บนรถ
ดอนไปดอนไปขับ
เสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ เขาจะเป็นพวงมาลัยอีกอันนึง
อ่า
ตอนที่เธอขับรถแล้วเขาจะตะสักเขาจะเสียบฝั่งคน คนนั่ง
อ๋อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมามา test ตรงนี้ก่อนเนี่ยมา test ตรงรถย่าเนี่ย
นั่งเก้าอี้ดีถึงจะเหมือน
นั่น
โอ้มีเสียง ambulance ด้วยเหรอ นี่เสียงแตรใช่ไหมเนี่ยเสียงมีเสียงแตรรถใช่ไหมไหนไหนลองกดสิ อ๋อไหนเสียงสตาร์ทรถอ่ะโอ้อันนี้คืออะไรเปิดไฟเหรอ อ๋อ เปิดไฟเลี้ยว อันนี้คือไฟเลี้ยว อันนี้เสียงแตรรถ แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ ambulance เหรอ แล้วตัว P นี่คืออะไรอ่ะแพรวาตัว F นี่คืออะไรคะ อุ้ยวิวอ แล้วนี่ล่ะ โอ้
ตำรวจ
รถตำรวจ
โอ้ขับเร็วเลยทีนี้
กดไลค์ให้มาแล้วค่ะบ๊ายบาย。